ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อกุมภา
สวัสดี สวัสดีครับ
อ่ากำลังเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะนี่
อ่ามาเบิ่งบักนาวนะครับเด้อบักนาวเนี่ยเนี่ยมันนี่ก็ดอกมันนี่ครับเนี่ยนี่มันเป็นดอกอยู่ อ่ามันเป็นดอกนี่ครับนี่ดอกบักนาวนี่ครับแก่เบิ่งหน่วยครับโตโตครับเบิ่งหน่วยบักนาวนี่เบิ่งเอาครับเนี่ย
สีดอีหยังล่ะพ่อกุมภานี่
เนี่ย เนี่ยขีดตัวนี้ครับเนี่ยขีดสมแดงครับตัวนี้สีสมแดงตัวนี้ครับเนี่ย
อืม
สุดยอดเลยครับบักนาวกำลังเจ้าดอกก็ไม่เป็นหน่วยก็มีครับเบิ่งหน่วย้
โอ คือหมากดกแท้เออหมากใหญ่มันมีบ่ค่ะนี่หมากใหญ่
แก่เบิ่งหน่วยครับเนี่ย แก่เบิ่งหน่วยมันครับ มีอยู่ครับบากไงมันน่ะ
ไสล่ะทางใดล่ะหมากใหญ่มันทางใดค่ะ
หมากไงมันอยู่พี่ครับ
โอ้ย
แค่หมากแงนครับหมากแงมัน
นี่เนาะค่ะ
อยู่ข้างล่างมันครับข้างล่างก็เต็มเลยนี่เนี่ย
ไปเบิ่ง
เนี่ยข้างล่างก็เต็มครับนี่ข้างล่างเด็กข้ามไว้
พู้นน่ะเอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะดกคักอือบักนาวเพิ่นเนาะค่ะเพี้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นเป็นพวงอยู่ค่ะนี่ค่ะใส่ใส่อิหยังเกาะใส่โสมแดงติ
เนี่ยหน่วยใหญ่ คนน่ะคนหมากนาวครับทุกคนน่ะ นั่นน่ะมันคนครับคนครับ ใส่สมแดงครับ
โอ
เนี่ย้สมแดงมื้อนี้นะครับเนี่ยมื้อนี้
ค่ะ
เจ็ดมื้อนี้แหละ
โอ้
สุดยอดดีครับบักนาวครับจะเป็นดอกไปเรื่อยครับเมื่อหมดหน่วยปั๊บมันก็จะเป็นดอกต่อต่อดอกเลย
อืม อันนี้เพิ่นได้ฉีดอั่นโสมแดงเด้อค่ะเด้อบักนาวนี่พ่อกุมภาเพิ่นฉีดโสมแดงค่ะเฮ็ดให้โอ้โฮลูกกำลังติดหมากดกพู้นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พู้น
เกี่ยมันเทิงครับเนี่ย
กำลังเป็นหมากหลายคักพู้น
เรื่องมัน เป็นหมากก็มีเป็นดอกก็มีได้ครับนี่
ค่ะ
ดอกก็มีดอกกำลังจอมาอีกเก้า
เออค่ะ เออ
พอยศพอยศผลหมากน้อยมันครับดอกครับ
อืออือพู้นน่ะหมากน้อยมันก็ดกๆค่ะอืม
พอย้อน
ค่ะ
พวกละ
ค่ะ
<coughs> พวกละหาหกเจ็ดหน่วยครับพวกหนึ่ง
โอ้ถ้าถ้าสั่งน่ะสิสั่งจากไสค่ะพ่อกุมภา
สร้างจากแม่แต๋วก็ได้ครับ
อาเบอร์ของพ่อกุมภาบ่มีบ่
จำบ่ได้ครับเพราะว่าเปิดบ่ยังจำในสมองครับเพราะว่ามันน่ะยังว่าละ
เออค่ะ ค่ะอ่าเนาะค่ะเนาะคันเอ่อลูกค้าอยากสิสั่งเนาะค่ะเนาะกับพ่อกุมภาเพิ่นเพิ่นจำบ่ได้เนาะค่ะเบอร์แม่แต๋วก็ได้เด้อค่ะเด้อศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่สามหนึ่งสามหกสามค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ